ได้ได้พี่จัดเลย
อ่าอันนะ นี่แล้วแต่เองนะ
จัดอยู่แล้วจะจัดอยู่แล้วไง
User joined your channel.
わかるけどね。ふと思い出してソフトを出してきちゃうその気持ち。あ、ひょっと。
さて、
参りましょう。
よし、行くぜ。
さて、行きますか。
なあ、いい加減やめようぜ、ビリビリ。
ビリビリ言うな。
油断はしないでください。
よし。
頼むわよ。ここまで。
いいわよ。私の本気を見せてあげる。ぶち抜け。なんか暴れ足りない気がするわ。
私たちの勝利です。ここは喜びましょう。
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
หาคนครับ
แค่ไปยิงแค่นี้กูได้เอาลาวเลยเหรอเนี่ย ลบสามสิบเฉยอะสลาวอะ โอ้ จะเยอะไปละ
ลนทีพี่ลนที
เซิร์ฟไหนครับ
ฮะเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
หนึ่งเก้าเก้าสองตัวก็กระเป๋าอยู่ด้วยกันหน้าบ้านเนิน ไอ้เหี้ยไม่ขี่คอนด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ล็อกส้นตีนแล้วก็แบบมีโอกาสแม่งลงเลย
บอกมันรอ มันรอ
สองตัวโล หนึ่งเก้าเก้า
เซิร์ฟไหนครับหนึ่งเก้าเก้าอยู่ตรงไหนครับอยู่ไหน
ผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟหนึ่งมา
หน้าฟาร์มครับ
เซิร์ฟหนึ่งเก้าเก้าหน้าฟาร์มนะครับ
แย่ สองตัวไอ้ตัวหนึ่งอยู่บนหัวมัน
เจ็ดเคไอ้แล้วขี้หัวอีกแล้ว
<laughs> เออขี่หัวเล่นกันอยู่เนี่ยหลันล้ากันอยู่
หลั่นล้ากันเลยทีเดียว
เดี๋ยวบอกมันรอเดี๋ยว
เอ้ยไปไหนแล้ววะ
กำลังเข้าครับ
เอ้ยไอ้เหี้ยจะ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ กำลังมา safe บ้าน safe house กำลังวิ่งลงมา
โอเค ผมเตรียมของก่อนแท็กแท็กติกก่อนเลย กำลัง
แล้ววันนี้เน็ตผมยังกากเลยนะ
กำลังมาบ้าน safe house ใช่ไหม
ตอนนี้ผมไม่เห็นแล้วอ่ะ น่าจะบ้านตะไคร่หรือ safe house เนี่ยแหละ
บ้านตะไคร่ไม่มีอ่ะ
อ๋อ safe house safe house
อยู่ใน safe เลยเหรอ
มันเหมือนกำลังจะไปดิสแล้วมั้งใช่ ไอตัวหนึ่งอยู่บนหลังคาแล้วมั้งนะยิงแม่งเลย
เทียบ หลังหลังคาไหนวะ
หลังคาไหนพี่
หลังคา safe house
ไอ้ผมจัดเอง
ทำไมผมไม่เจอวะ
นี่นี่มาตรงบ้านสีแล้ว
อ๋อกำลังเด็ดยิงแม่งก่อนเลยพี่ยิงเลยยิงเลย
ยังยังยังไม่ดิสไม่ดิสไม่ดิสหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
เซิร์ฟไหนนะเซิร์ฟไหนนะ
ครับ
User joined your channel.
นั่นเนี่ยเข้าผิดเซิร์ฟ
ยัง ไม่ยิงผมยิงแล้วนะ
ยิงเลย
หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งพี่ถ้ามันยังไม่ดิดนี่ก่อนเลย
เขาผิด
ผมเก็บตัวหลัง
แป๊บนึงนะ
User left your channel.
ไอ้เหี้ยมันยิงกันเองแล้วไอ้เหี้ย
ยิงกันเองด้วย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สอง
ไอ้ตัว
เข้าผิดเซิร์ฟ ช็อกเลย
สองเรียบร้อย
สามศูนย์แปดครับ
นี่เหรอพี่กี่แม็กกี่แม็ก
แม็กเดียว
เอามาเอามา แม็กไปโคตรเปลืองเมื่อกี้นี้ เกิดยังเกิดแล้วนี่
เกิดแล้วสองตัวเลย ใส่ขี่คอกันเล่นเลยเฮีย
ผมแม่งเข้าผิดเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งเก้าเฉยเลย ว่าทำไมไม่เจอใคร
ครับ
พลาดพลาดอีเวนต์เด็ดเลย
นิว
WarZ นี่ถ้าเล่นถ้าเล่น Windows Mode นี่จะโอเคไหมเนี่ย
ยนใส่ก่อด้วง อะไรนะครับ
จะลองเล่น WarZ แบบ Windows Mode ดูครับ
หมด
จอเล็กอะ
ต้องมีของ
แต่ แอดมินลองเลย
ของแท้ก่อนใช่ไหม
ฮะ
ต้องมีของแท้ก่อนไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเดี๋ยวผมปรับให้มันเป็น Windows Mode
อ๋อ
อันนี้แหละ
เฮียละล้ามาเลยเฮีย
มันต้องไปปรับใน config เอาอะถึงจะปรับได้
อ๋อ
หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองพอโอเค
ดีแล้วนะพี่
ดิดเลยดิดเลย
อยู่ใน MyDoc Arctos WarZ นี่ไงเจอแล้ว R ขีด full screen ศูนย์อ่ะเรียบร้อยน่าจะเป็น Windows Mode แล้วนะ
ไม่ต้อง มีของแท้ใช่ไหมครับถึง
ก็เนี่ยผมทำ
ก็ทำได้ไหม
Windows Mode เนี่ย
เออลองทำดูดีกว่า
ผมจะผมต้องใช้ Windows Mode ไงไม่งั้นมันถ่ายทอดสดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ปรับปรับยังไงอะครับ
แป๊บนึงนะต้องไปเข้าไปที่ config ครับอ่าเข้าไปที่ MyDoc ครับ
อ่าสักครู่ครับ
เข้าไปที่ MyDoc แล้วก็ Arctos ครับ
ครับผม
Arctos แล้วก็ WarZ
แป๊บนึงครับ
ครับ ปรับ resolution จอก่อนนะ ปรับเสร็จแล้วค่อยออกมาแก้ config ปรับจะเอาเท่าไหร่ หรือปรับใหม่ เดี๋ยวค่อยปรับในเกมก็ได้ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน
อ่าผมเข้ามาด็อกมาแล้วครับ
MyDoc ครับ Arctos ครับ
อาร์คคอส
อืม
อ่าครับ
WarZ ครับ
อ่าเข้ามาแล้วครับ
Game Setting เปิดขึ้นมาแล้วหาตัวที่ชื่อว่า R underscore full screen
สักครู่ อ่า
underscore full screen ครับ
อ่าครับ
ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาจากหนึ่งเป็นศูนย์ครับ
อ่าจะ กำแป๊บนึงนะครับ อ่าครับผมปรับแล้วครับ
โอเค
แล้วไงต่อเนี่ย
เสร็จแล้วก็เปิดเกมได้เลยครับ แล้ว save แล้วก็เปิดเกมได้เลย
อ๋อ
เลขไหนสวยต้องถามปลาแล้ว ปลาไม่อยู่อีก
User joined your channel.
เลขหกสวย
จบแล้ว
อะไรจบ
User left your channel.
อะไรงง งงเลย จบแล้ว
User left your channel.
โดนป้าหลอกแล้วพี่
เล่นจริงๆนะ ใครแนะนำมา
สวยๆนี่มันยังไงพี่เลขอะไรสวย
แบบเลขอย่าง ไงอะ อย่างอะอย่าง หกเก้าอย่างเงี้ยเออเก้าเก้าอย่างเงี้ยเก้าเก้าหกเก้าเก้าเก้าอะไรพวกเนี้ยเออ
ๆหกเก้า
แต่คิดว่าอันไหนสวยก็สวยอ่ะเออ
ทำไมพี่ต้องหกเก้ามาก่อนด้วยไม่เข้าใจ
เซิร์ฟอะนะ
ไอ้นี่ทีเด็ดเลย
<laughs> โอ้โหดีอะ
เออ มันเป็นเรื่องจริง
ทีเด็ดหรืออะไร
พี่ยุ่นตกลงผมถามพี่เขาเขายังมีใจให้ผมอยู่อ่ะ
เอาก็ส่งมาขนาดนั้นก็ต้องมีใจให้เลย
ทำไมเขาเขาส่งอะไรมา
หัวใจคุกกี้รัน
เฮ้ยแดด
ผมเขินเลยอะเขินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใจให้ เซิร์ฟไหนครับเซิร์ฟไหนครับมีอะไรเป็นพิเศษเปล่า
สักครู่ครับ
จะลอง speedxp ไปเดินเล่นก่อน นี่เดินหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย
ผมหาอยู่
ย้ายจุดอยู่พี่รอแป๊บหนึ่ง
เซิร์ฟนี้ซอมบี้แม่ง เรียกว่าหายดีไหมเนี่ยเหมือนโดนใครลากไปเลย เงียบมากอะแบบนี้
บ้านเหรอ
อยู่บ้านแล้วครับผมไอ้แตงแม่งปิดเครื่องผมเว้ยผมจะเมื่อกี้ผมออกไปดูบุหรี่แล้วแม่งปิดเครื่องผมเลย
อ๋อ
ที่ผมบอกว่าแป๊บนึงอ่ะแม่งปิดเครื่องผมเฉยเลย
อ๋อ ร้านปิดแล้วไง
ไม่ปิดหรอกมันบังคับผมเลย
ไปดูไหนก็ได้
มาเด้ก็มาเด้ให้ยิงก่อนด้วยมามาดวลกันเลยมา ยิงไปตายเลยเนี่ยยิงนัดเดียวเนี่ย
โอ้โห โหดสัตว์อะโหดสัตว์รัสเซีย
ตายเนี่ย เห็นปะแค่แค่กดเล็งธรรมดา
แค่แค่ เลือดเหลือตู้กดตีเหี้ยพอเลยสัตว์เมื่อกี้โดนเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่
ลดลดแค่ เองพี่ ปืนแม่งเบามากอ่ะ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
ครึ่งหัว
ครึ่งหัว
เออลดมานิดเดียวอ่ะ
โดนแค่ดอกเดียวเองไงเด็
ครึ่งหัวนั่นคือเบาอะครับ
ไปครับพี่ ฮะ
ครึ่งหัวนั่นเบาแล้วเหรอ
เบานะแอดมินลด
เบาเบาอะ
มาครึ่งหัว
อืม
ลดมาลดมาหกเปอร์เซ็นต์อ่ะ
หมายถึงอะไรตีเนี่ย
ปืนครับปืน
ปืนอะไรวะ
ฮักลี่
นี่
What the fuck
เอามาลองเล่นดูไง
Why Oh God why
ยิงเปิดผมก่อนด้วยนะ
อ่ายิงใช้ได้ยิงใช้ได้ มีความพยายามนะ แต่ยัง